เรามาเริ่มต้นกันที่รุ่นมินิเทอร์โบครับ สมัครทำการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสาม คันด้วยกัน ผ่านเข้ารอบ qualify มา สามสิบสอง สิบหก แล้วตอนนี้ก็เหลือ แปด ครับ คู่แรกเบสจาก master jet เจอกับกอล์ฟใน track B สองร้อยหนึ่ง เมตรตัดสินกันรวดเร็วครับ แม่ เบสเข้าสู่รอบต่อไป มาดูคู่ที่ สอง หมายเลข สี่แปดห้า เจนพบอยู่ track A สี่หกสอง ณัฐพลอยู่ track B พร้อมแล้วออกตัวครับ โอ้โห track B ออกตัวดีกว่ากระโจนออกไป ยาวเลยครับ track A นั้นเขาเรียกว่ากดคันเร่งมิดกันเลย ไม่ทันครับ track B เข้าสู่รอบต่อไป มาสู่คู่ที่ สาม ด้วยความรวดเร็ว รุ่นนี้มิเทอร์โบหรือย่อมาจาก Turbo Standard ครับ ก็ก่อนการแข่งขันมีการเดินเปิดฝากระโปรงตรวจสอบดูทุกคัน ว่าขนาดปากเทอร์โบนั้นเท่าเดิมไหม ออกตัวไปแล้วครับ เดินกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ finish ครับ track A เข้าไป เก้าจุดสองแปดห้า รถที่ว่าแรงๆครับ สองร้อยหนึ่ง เมตรนี่วิ่งได้ เจ็ด วิกว่านี่ก็ต้องถือว่าสุดๆแล้ว จับตาดูให้ดีครับ คันนี้ track A กอล์ฟจากชบา track B จากคลินิกรถยนต์ครับดำรงเดช โอ้ยออกตัว track A ออกตัวก่อนนิดหนึ่งครับ แต่ถือว่าชิงไฟได้อย่างยอดเยี่ยม track B เดินขึ้นมา คลินิกรถยนต์โอ้ยเอาแล้วดูเวลาครับ โอ้ยเสี้ยววินาทีจริงๆครับ track A เข้าสู่รอบต่อไป มาถึงรอบ สี่ คันแล้วครับตอนนี้ track A ครับเบสจาก master jet เจอกับก๊อฟชบาใน track B โอ้ย track A ออกตัวดีกว่า อุ้ยเอาแล้วก๊อฟชบาว่ายังไงเดินสองสามทันไหม โอ้ไม่ทันครับ track A เบสจาก master jet เข้าสู่รอบต่อไปครับ มาดูอีกหนึ่งคู่ แพ้ชิงที่ สาม ชนะจะไปชิงที่ หนึ่ง track A ครับ สี่หกสองณัฐพงษ์จากช่างจิวครับ เจอกับ track B เก้าสามแปด สมพงษ์จากโชว์เอนจินเอาแล้ว ช่างจิว ช่างจิว track A โชว์เอนจิน track B โอ้ย เหมือนจะโดนครับ track B เข้าไปชิงที่ หนึ่ง ครับ track A รอชิงที่ สาม เรามาดูคู่ชิงที่ สาม ครับ track A ก๊อฟจากทีมชบา เจอกับณัฐพลช่างจิวครับอยู่ track B track A รถสีขาวหัวสีดำ ออกตัวครับ track B ออกตัวดีกว่าเล็กน้อยครับจากทีมช่างจิว track A ชบาว่ายังไง โอ้ย ไม่ทันครับแหม่กินกันที่ออกตัวจริงๆ track B ได้อันดับ สาม ไป มาดูคู่ชิงที่ หนึ่ง ครับหมายเลข เก้าหนึ่งเก้า เบสจาก master jet เจอกับหมายเลข เก้าสามแปด สมพงษ์โชว์เอนจินโอ้ย แม่ track B เมื่อกี้เห็นไฟฟาวแวบๆแล้วครับ track B ฟาวครับ track A ก็ไปแบบสบายได้รับอันดับหนึ่งไป ผลออกมาครับอันดับหนึ่งเบส อันดับสองสมพงษ์อันดับสามณัฐมนอันดับสี่กอล์ฟ